ยินดีต้อนรับสู่ อลิอันซ์อยุธยา บริษัทประกันชั้นนำของประเทศไทย เราเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม Allianz บริษัทประกันอันดับหนึ่งของโลก ที่มั่นคง แข็งแกร่ง ดำเนินการอยู่กว่า 70 ประเทศทั่วโลก และได้รับการการันตีความน่าเชื่อถือระดับดีเยี่ยม จากสถาบันจัดอันดับชั้นนำของโลก ในประเทศไทย อลิอันซ์ อยุธยา ก่อตั้งเมื่อปี 1951 ภายใต้แบรนด์ อลิอันซ์ อยุธยา เราแบ่งการทำงานออกเป็น 2 บริษัท คือบริษัท อลิอันซ์ อยุธยาประกันชีวิตจำกัดมหาชน และบริษัท อลิอันซ์ อยุธยาประกันภัยจำกัดมหาชน ร่วมกันดูแลลูกค้ากว่า 2 ล้านราย ผ่านการให้ความคุ้มครองแบบครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิต และวางแผนการเงิน สุขภาพ รถยนต์ และประกันวินาศภัยอื่น ๆ พร้อมให้บริการลูกค้าด้วย Service Center และสาขาของเรากว่า 30 แห่งทั่วประเทศ รวมทั้ง Customer Care Center ตลอด 24 ชั่วโมง โทร 1373 สำหรับลูกค้าประกันชีวิต และ 1292 สำหรับลูกค้าประกันภัย ผลิตภัณฑ์ของเราครอบคลุมความต้องการของลูกค้ากลุ่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้ารายเดี่ยว SME ธุรกิจรายย่อย หรือลูกค้ารายใหญ่แบบองค์กร เช่นลูกค้าท่านนี้ที่ต้องการประกันดูแลสุขภาพ วางแผนการเกษียณ และยังมองหาประกันเดินทางสำหรับการไปเที่ยวต่างประเทศในเวลาเดียวกัน อีกทั้งยังเป็นเจ้าของร้านกาแฟที่กำลังมองหาประกันสำหรับธุรกิจของเธออยู่พอดี และสำหรับลูกค้าองค์กรใหญ่ เราก็พร้อมดูแลแบบครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพสำหรับพนักงาน หรือแม้แต่ประกันการเดินเรือ เราก็มีพร้อม โดยลูกค้าสามารถเลือกใช้บริการของเรา ผ่านช่องทางการจัดจำหน่ายที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นช่องทางตัวแทนกว่า 15,000 คน ช่องทางโบรกเกอร์ ช่องทางพันธมิตรและคู่ค้า ช่องทางการตลาดขายตรง ช่องทาง Direct to Consumer ด้วยความตั้งใจของพนักงานกว่า 1,500 คนทั่วประเทศ เราร่วมกันทำงานภายใต้วัฒนธรรมองค์กรที่ยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลาง ไม่ว่าคุณจะทำงานในส่วนไหน หรือส่งมอบผลิตภัณฑ์อะไร สิ่งสำคัญคือการสร้างความพึงพอใจให้ลูกค้าประทับใจในบริการและผลิตภัณฑ์ของเราอย่างดีที่สุด จากผลความผูกพันที่พนักงานมีต่อองค์กร และความพึงพอใจที่ลูกค้ามีให้กับเรา การันตีได้ถึงความสำเร็จตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราจะร่วมกันเติบโตและช่วยสร้างธุรกิจที่มั่นคงให้ อลิอันซ์ อยุธยา เป็นแบรนด์ประกันอันดับหนึ่งในใจคนไทยทั้งประเทศ